สวัสดีค่ะ พบกับขอหอม EP ที่ 8 แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดมน้ำหอมที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ไปดมทั้งหมด 2 แบรนด์ด้วยกันนะคะ มี ajmalperfume แล้วก็มี mithperfume ค่ะ Ajmal ก็เป็นแบรนด์ของฝั่งทาง มีทั้งน้ำหอมที่มาจากดูไบแล้วก็น้ำหอมที่มาจากประเทศอินเดียค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ หลังจากที่เรารีวิวมานานมาก วันนี้เราจะพามาบุกร้านมิดด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ค่ะวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเรากลัวจะไม่มีที่จอดรถเราก็เลยจะไปจอดที่มาบุญครองแล้วก็เดินยาวมากนะคะ ก็คือเดินเดินเดินและเดินจ้าไปที่เซ็นทรัลเวิลด์กันสะบัดผมแล้วหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เราก็มาถึงเรียบร้อยกันแล้วนะคะ ที่บูธของ ajmalperfume ค่ะ ตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 2 นะคะ ติดกับบันไดเลื่อนอยู่ใกล้ๆร้านโปเมโลเห็นป้ายตรงนั้นไหมเอ่ย แล้วก็ใกล้ๆกับโปเมโลตรงนั้นที่เป็นบูธสีน้ำเงินก็เป็นบูธของมิตรที่เราจะไปต่อนั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันที่ ajmalperfume ก่อน มาถึงนะคะ สังเกตง่ายๆเลยค่ะ คนขายจะเป็นอิสลามเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นน้ำหอมในทางแบบออกแนวตะวันออกกลางอาหรับอะไรแบบนี้นะคะ ที่แน่ๆนะคะ ขวดสวยมากทุกคนเห็นไหมคะ ขวดสวยๆตรงนั้นนะคะ จะเป็นแบบ oil base นะคะ ซึ่ง oil base เขาบอกว่ามาจากมุมไบอินเดียค่ะ เอาละนะก็จิ้มจิ้มจิ้มนะคะ อยากลอง list มาเยอะมากว่าจะลองกลิ่นอะไรนะคะ เขาก็ให้ลองโดยการ test กับผิวหนังแบบนี้นะคะ เชื่อไหมว่า test แบบทั้งแขนทุกคนครบทั้งสองแขนนะคะ นอกจากแบบน้ำมันแล้วก็ยังมีแบบแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ Tian ก็ได้มาด้วยแหละ คือกลิ่นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบอาหรับจ๋าแขกจ๋าอะไรแบบนั้นนะ กลิ่นหอมมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะคือแขนเต็มไปด้วยน้ำมันไปหมดแล้วนะคะ ต้องเรียกพี่ตาลของเรานะคะ วันนี้นะคะมาช่วยเป็นตากล้องนะคะ แล้วก็เอาแขนนะคะมา test กับเราด้วยนะคะ ที่แน่ๆนะสังเกตดูนะ ขวดเขาสวยมากเลยทุกคนดูสิ คือขวดอะมันเป็นเอกลักษณ์ของทางแบบอาหรับเราอยากจะได้หมดเลยนะ อยากจะได้หมดเลยนะ เอาไปตั้งไว้ในบ้านเอามาตั้งโชว์อย่างเงี้ยสวยนะคะ วันนี้นะสุดท้ายแล้วเราไปได้ไป 3 กลิ่นนะคะ มีแบบ oil base 2กลิ่นเนาะแล้วก็มีแอลกอฮอล์อีกหนึ่งกลิ่น จริงๆยังได้อีกหลายกลิ่นเลยนะคะ ขอเวลาไปเก็บตังค์ก่อนนะคะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณทางพนักงานมากๆ ใจดีมากๆ อยากดมอะไรก็ให้ดม อยากลองอะไรก็ให้ลองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับน้ำหอมที่ได้ไปวันนี้ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าเราได้กลิ่นอะไรมาบ้างนะคะ หอมมากปัวมากปังมากขอบอกเลยแล้วเดี๋ยวเราอะกลับมารีวิวกันที่บ้านนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องขอตัวไปบูธข้างๆด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทางร้านมากๆเลย วันนี้ลองไปเยอะมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ที่บ้านนะจ๊ะ วาร์ปมาที่บูธใกล้ๆกันนี้นะคะ บูธของมิดค่ะ ที่เห็นหน้าตากระตู้วูตื่นเต้นก็คืออยากได้กลิ่นใหม่เจ้าดอกกุหลาบ 2 ดอกนั้นนะคะ โอเคค่ะ ร้านของมิดนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งแบบน้ำหอมฉีดตัวแล้วก็ก้านไม้หอมแบบนี้ก้านไม้หอมที่ดังๆเป็นกลิ่นเรียกแขกของร้านเขาก็คือ Rudy Sparkle นะคะ ดูสิคะลายเยอะมากเลือกกันตาแหลกตาลานเลยทีเดียวพนักงานก็แนะนำแล้วก็เชียร์ตัวน้ำหอมใหม่ ซึ่งเราก็คืออยากได้มากตื่นเต้นมากนะคะ ขอบอกว่าวันนี้ได้มา1กลิ่นเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ชอบมากๆเลย อาสาวกลับบ้านได้แล้วนะคะ กลับบ้านได้แล้วได้มา 2 กลิ่นละลายซับพอใจแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่บ้านไปรีวิวกันต่อเลยค่ะ
โอเค กลับมาแล้วนะคะคำว่าเดี๋ยวเรากลับไปรีวิวกันที่บ้านเท่ากับ 1 อาทิตย์ผ่านไปเพิ่งกลับมารีวิวค่ะทุกคนสารภาพเลย แต่ก็มีข้อดีนะคะทำให้ Tian ได้ใช้น้ำหอมของทั้ง 2 แบรนด์ที่ Tian ซื้อมาครบ 1 อาทิตย์แล้วก็สามารถมาเสิร์ฟให้กับทุกคนฟังได้นะคะ มาเริ่มที่แบรนด์แรกกันเลยค่ะ ajmalperfume นะคะ Tian ได้ oil base มาทั้งหมด 2 กลิ่น แล้วก็แอลกอฮอล์มา 1 กลิ่นนะคะ เริ่มที่ oil base ก่อนเลยค่ะนะคะ Tian ได้มา 2 กลิ่นนะคะ ในขนาด Tian ซื้อกับเขาว่า1โตล่าเนาะซึ่งเขาไม่มีขวด1โตล่า1โตล่าของเขาเท่ากับ 12 ml เนาะถ้าหากว่าข้อมูลอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยนะคะ1โตล่าเท่ากับ2 ml แต่ว่า ตัวขวด1โตล่าเขาเอามันหมด เขาก็เลยแบ่งออกมาเป็นขวดเล็กๆ 2 อันให้แบบนี้ ไม่ต้องตกใจนะคะที่ตัวหนังสือมันหายไป อันนี้ก็คือเหมือนเขาเขียนมาให้เนาะแล้วก็แบบมันเลือนไปแล้วอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเราเขียนมาเองได้โอเคค่ะ เราได้มาทั้งหมด 2 กลิ่นนะคะ กลิ่นแรกเท่ากับกลิ่น Extra Pure Extra Pure ค่ะ กลิ่นที่ 2 คือ Fiji ค่ะ มาเริ่มที่ Extra Pure ก่อนนะคะ Extra Pure เป็นกลิ่นที่น่ารักมากๆนะคะ เป็นกลิ่นแบบเขาบอกว่ากลิ่นนี้คนชอบนะคะ ยิ่งถ้าเป็นคนไทยจะชอบกลิ่นนี้ มันจะเป็นกลิ่นที่เปิดออกมาเป็นแบบว่าสดชื่นแบบเหมือนส้มอ่ะแล้วสักพักมันก็จะเป็นกลิ่นแบบ floral แล้วก็กลิ่นขนม ให้ feeling เหมือน Gucci Flora สีชมพูกับBritney Spears แต่ว่าไม่หวานขนมขนาดนั้นนะคะ เป็นแบบกลิ่นที่ใช้ง่ายนะ กลิ่นเหมือนผู้หญิงสะอาด กลิ่นเหมือนแชมพู กลิ่นเหมือนเพิ่งสระผมมา กลิ่นใช้ในห้องแอร์ได้ กลิ่นแบบ ใครดมใครก็หอม เอาไปให้ที่ออฟฟิศดมก็บอกว่าหอมนะคะ Extra Pure เป็นกลิ่นที่น่ารักมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าถึงเขาจะเป็น oil base แต่เขาไม่ได้แบบ เข้มหรือแรงหรือหนักเลยนะ เราสามารถใช้กันได้อะแบบ ไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบมันจะเข้มหรือมันจะแรงอย่าเพิ่งตัดสินว่าพอมันเป็นน้ำหอมโซนตะวันออกกลางโซนอาหรับแล้วจะต้องแบบว่าอูจ๋าแขกจ๋าอะไรไม่ใช่เลยมันดีมาก เขาน่าจะมีกรรมวิธีในการทำที่ดีนะ เพราะว่าแบบที่รู้สึกว่าน้ำมันของเขามันละมุนไปกับผิวแล้ว น้ำหอมของเขามันก็ละมุนไปกับผิวเราอะ่ะ มันดีมากๆแสดงว่าเขาต้องมีกรรมวิธีในการทำที่ดีมากๆนะคะ แบรนด์น่าจะอยู่มานานมาก คือที่ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าใน Facebook เขาเขียนว่า 70อะเข้าใจว่าน่าจะเป็น 70 ปีหรือเปล่าที่เขามีแบรนด์นี้มาอะไรอย่างงี้นะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ อีกกลิ่นหนึ่งนะคะ เป็นกลิ่นฟิจิค่ะ กลิ่นฟิจิอ่ะดีมากที่ชอบมากนะคะ เดี๋ยวเอาอันที่มันจะชัดดีกว่าอะฟิจิ ฟิจิเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ออกแนวแบบวินเทจนิดนึงอ่ะ แบบเป็น powdery เป็น floral powdery อะไรเงี้ย ซึ่งบางคนดมก็บอกว่ากลิ่นเหมือนสบู่ เออเออก็เหมือนนะ ดูสะอาดสะอ้านดูเป็นแบบฉันชอบใช้ตอนไปทำงานนะ มันเป็นกลิ่นที่ให้ remind ไปนึกถึงแบบพวกแบบ Chanel Number 5 แบบนั้นเลย มันกลิ่นที่แบบดูคลาสสิกมากๆเลยอะ่ะ เออ ดีมากๆ ตอนเปิดมานี่ฟุ้งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งความติดทนของทั้งสองกลิ่นเนี้ยค่ะ โอเคเลยนะ อยู่ประมาณ 6 ชั่วโมง พอมันหมด 6 ชั่วโมงอ่ะ มันก็เติมได้เพราะว่ามันเป็นหัวลูกกลิ้งแบบนี้ทุกคน นี่ ก็เติมเติมไปเลย เติมมันเติมง่ายมากทุกคน มันแบบมันง่ายมาก แล้วกลิ่นก็แบบละมุน ละมุนจมูก ละมุนกับคนรอบข้าง ไม่ทำลายคนรอบข้าง แล้วราคาดีมาก ราคาอยู่ประมาณ200กว่าบาททุกคนดีมากๆนะคะได้มา2ขวดแบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะ2ขวดแบบนี้นะคะแถมกล่องเขาจะเป็นแบบนี้ กล่องสวยมากนะคะทุกคน Ajmal Perfume นี่มีตายตรงนี้กล่องสีแดงจ้ะแม่ สวยมาก คือดีอยากให้ทุกคนลองไปตามยิ่งคนที่แบบว่า คือน้ำหอมพวกนี้ค่ะกลิ่นบางกลิ่นก็จะแบบ remind ไปถึง counter brand แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นน้ำหอมก๊อปปี้อะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่น้ำหอมแบบ เขาเรียกไม่ใช่น้ำหอมปลอมอะไรแบบมันไม่ใช่อ่ะคือถ้าสมมติว่าคุณอยากจะได้น้ำหอมที่คุณภาพเทียบเท่ากับ counter brand อะไรเงี้ยแถมมีความติดทนอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้อยากลงทุนกับมันเยอะหรือแบบไปเสียตังค์เยอะอ่ะ แบบนี้เป็นทางเลือกที่ดีแล้วก็ ดีมากๆด้วยเอางี้ดีกว่าคือราคาไม่แพงแต่จะต้องบอกว่าแต่ละกลิ่นราคามันไม่เท่ากันเนาะแล้วแต่วัตถุดิบของเขาซึ่งเทียนสังเกตดูนะกลิ่นไหนที่แบบมีความเป็นไม้กฤษณามากๆอ่ะหรือแบบมีกลิ่นอุ่นเยอะๆอ่ะมันก็จะแพงเนาะเพราะไม้มันแพง ประมาณนั้นนะคะยังมีอีกหลายกลิ่นที่เทียนอยากไปลองไม่ว่าจะเป็นกลิ่น Lucky ซึ่งทางร้านเขาบอกว่ามันหมดมันจะเป็นกลิ่นสดชื่นมากๆเลยแล้วก็ Infinity ก็หอม Hiba ก็หอมอีกหลายกลิ่นถ้าหากว่าเทียนไปซื้อมาเพิ่มเทียนจะมารีวิวเพิ่มแน่นอนสัญญาเลยนะคะต่อมาเป็นกลิ่นยอดฮิตของเขานะคะคือกลิ่นนี้ Ajmal Raindrop จ้า ขวดนี้ราคาเพียงแค่500 บาทเท่านั้น คือกลิ่นเนี้ยค่ะเขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่แบบเหมือนกับ Coco Mademoiselle ซึ่งดูสิคุณแป๊บเดียวหมดไปขนาดนี้ ถามว่าเหมือนไหมหรอคือส่วนตัวเทียนเป็นไม่ใช่คนที่ปลื้มน้ำหอม Coco Mademoiselle มากสักเท่าไหร่คือรู้สึกว่ามันหอมมากนะแต่ว่ามันไม่ใช่จริตเราแล้วมันก็รู้สึกว่า มันมีความคุณนายไปนิดนึงอ่ะมันมีความแบบบางทีมันรู้สึกว่าแน่นไปหน่อยแต่ตัวนี้กลายเป็นคำตอบคือเราไม่ใช่ไม่ชอบกลิ่นนั้นแต่ว่าเราแค่อยากได้กลิ่นที่มันดูสบายขึ้น ตัวนี้เป็นคำตอบค่ะคือชื่อ Raindrop ก็จริงแต่อาจจะไม่ใช่น้ำหอมสาย fresh เหมือนพวก Davidoff Cool Water อะไรแบบนั้นไม่ใช่นะกลิ่นนี้มันจะเป็นกลิ่น floral อ่ะเปิดมาก็ floral เลย คือแบบ ขวดน่ารักมากเลยอะชอบมาก นี่คือขนาด 50 ml นะคะ คือเปิดมามันก็แบบ floral เลยแล้วก็มีความแบบ สดชื่นด้วยมีเป็น floral มีความ fresh มีความ floral เหมือนฝนที่มันตก ฝนตกใหม่ๆอ่ะฝนตกโดน ฝนเพิ่งตกผ่านไปฝนเพิ่งตกในสวนดอกไม้ผ่านไปอ่ะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีที่ไม่รู้เลยกลิ่นอะไรแต่มันเหมือนมันกลิ่นมีความเป็นอาหรับเล็กๆ feel แบบแทรกเข้ามาอะไรเงี้ยไม่ใช่กลิ่นไม้กฤษณาแต่มันเป็นเหมือนเครื่องเทศอะไรก็สักอย่างอ่ะมันแทรกเข้ามาแต่ก็ไม่ได้แบบทำให้กลิ่นดูเป็นแบบแขกจ๋าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เลยนะกลิ่นมันดีมากๆแล้วจะบอกว่ากลิ่นเนี้ยชัดแล้วติดทน ใครดมก็บอกว่าหอม คือเนี่ย ขวดก็น่ารักราคาก็ดี ใช้ได้ตั้งแต่แบบนักศึกษายันแบบคนทำงาน ไม่ว่าคุณจะอายุแบบ30 up ไปแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ กลิ่นนี้คือควรมีอ่ะ บอกเลยว่าของมันต้องมีแล้วแบบถามว่าคนที่ชอบแบบ Coco Mademoiselle จะลองมาซื้อตัวนี้ดูก็ลองก็ไม่แปลกนะ เพราะว่ากลิ่นก็มีความคล้ายๆกันน่ะมันอาจจะคล้ายกันในความเป็น floral บางอย่างอะไรแบบนี้ค่ะ แต่มัน fresh กว่า มันสดชื่นกว่า มันคือแบบน้องสาวแล้วกันนะ เรียกว่าน้องสาว Coco Mademoiselle เนาะ แล้วก็แต่ความติดทนก็ไม่น้องสาวนะ ติดทนมาก ติดทนดีมาก คือใช้งานได้ ใช้งานได้เลยในชีวิตประจำวันฉีดไปทำงานใดๆได้หมด ออกเดทได้อะไรได้ วาเลนไทน์นี้ได้ไหม ได้อ้าวพูดนี้กว่า ผู้ชายก็น่าจะชอบกลิ่นนี้นะกลิ่นแบบเนี้ยที่ผู้หญิงฉีดอะผู้ชายน่าจะชอบอะไรเงี้ย ให้ได้ทั้งความเซ็กซี่ ความ fresh อะไรเงี้ยได้หมดเลยอะ ดีมากๆ แนะนำคือจริงๆอะ แอลกอฮอล์อะคือแป๊บนึงนะเขาแถมมาให้2กลิ่น แบบเนี้ย คือเขาทำเหมือน counter brand เลยทุกคน มันมีแถมแบบนี้ด้วยนะคะ เนี่ยอุ้ยขับหัวกระบาลนี่กลิ่นเนี้ยหอมมาก ติดทนมากๆ กลิ่นนี้เหมือนคล้ายๆกับกลิ่น อะไรอะ Mon Paris อะเออเนี่ยคล้ายๆนะคะ ส่วน Aurum เนี่ยหอมแบบที่สุดอยากได้ตัวจริงมากๆนะคะ ติดทนด้วยนะคะ Aurum Winter กลิ่นคล้าย counter brand ตัวไหนสักตัวแต่นึกไม่ออกแต่หอมมากแบบถูกจริตสุดๆนะคะ Aurum Winter ดี ทั้งคู่นะคะเขาป้ายยามานี่เขาแถมมาตั้ง2กลิ่นทุกคนดูดีมากเดี๋ยวยังไงถ้าหากว่าได้เพิ่มยังไงจะมารีวิวให้ฟังแน่นอนนะคะข้ามาอีกโซนหนึ่งนะ บ้านมิดที่แบบว่า See Tian รีวิวจนรู้สึกว่าเฮ้ยเรารีวิวมิดเยอะมากเลยคนจะเบื่อไหมแต่ว่าเราก็ชอบอะเราก็ไม่เรามีน้ำหอมมิดเยอะมากเราก็คงรีวิวไปเรื่อยๆนะคะโอเคตัวนี้นะคะ คือตอนนี้มิดอะเขาออกน้ำหอมที่แบบต้อนรับวาเลนไทน์เนาะมา2กลิ่นด้วยกันนะคะกลิ่นแรกเป็น Rose of Male Planet กลิ่นที่2เป็น Rose of Female Planet นะคะก็คือเป็นหญิงกับชายแต่เชื่อไหมเราเป็นผู้หญิงอะเราไปดมเราชอบกลิ่นนี้มาก Rose of Male Planet เราก็ถอยขวดใหญ่มาเลยในวันนั้นนะคะ คือทุกคนที่จะพูดว่า มันนานมากแล้วที่ See Tian ไม่มี feeling แบบนี้นะคะ ปกติถ้า See Tian ชอบน้ำหอม See Tian ก็จะบอกว่าชอบมากหอมมากชอบมากหอมมากเป็นจริตเราอะไรเงี้ย แต่มันนานมากแล้วที่ See Tian รู้สึกว่าที่ See Tian ไม่เคยรู้สึกว่าน้ำหอมอันเนี้ย ได้โปรดอย่าเลิกผลิต ฉันจะใช้มันไปเรื่อยๆจนเธอเลิกผลิตอะแต่ได้โปรดอย่าเลิกผลิตอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้มันเป็นแบบนั้นมันเป็น feeling แบบ อธิบายไม่ถูกนะจะว่ามันเป็นเผ็ดร้อนแบบ เซ็กซี่มากขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่แต่ว่ามันออกแนวเป็นน้ำเป็นกุหลาบแดงอะปลูกกุหลาบแดงแบบเยอะๆเป็นกำๆถือเดินมาอะไรเงี้ยเป็นไม่ใช่ feel กุหลาบชมพูอย่างนี้ค่ะเป็น feel กุหลาบมีความดุดันร้อนแรงแต่ว่าไม่แน่นไม่หนัก แล้วก็มีความแบบ feel คล้ายๆ Chloé แวบเข้ามานิดนึงนะมีความอึนเล็กๆแต่ว่าไม่ได้อึนเท่าคือกลิ่น Chloé มันจะมีความอึนๆอะแต่อันนี้มันไม่ได้อึนเท่านั้นแต่ว่ามีความแวบๆอึนๆแบบนั้นเข้ามานิดนึงแล้วก็ กลิ่นมันจะตอนเปิดอะทุกคนตอนแรก Tian ไม่ชอบนะ เปิดมามันงงอะกลิ่นเปิดอะมันงง ไม่รู้กลิ่นอะไรแต่แบบมันงง แต่ผ่านไปแค่5วินาทีอะมันหอมเลย มันหอมมาก อธิบายไม่ถูก แต่ว่าเป็นกลิ่นกุหลาบแดงที่ใช้ได้ทุกวัน ทุกเวลา ใช้แล้วมั่นใจ ใช้แล้วเป็นตัวเรา เราไม่ใช่คนหวานไง แต่ หลังจากนั้นนะคะเราก็แอบไปถอย Rose of Female Planet นะคะ ซึ่งอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้ อยู่ตรงไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยววันหลัง Tian จะมารีวิวเต็มๆนะคะ เมื่อ Tian ได้ขวดใหญ่มานะ แต่ว่า Tian ก็แอบไปถอย Rose of Female Planet ขวดเล็กมานะคะ 10 ml ซึ่งเพราะว่า Tian ได้แถมตัวเล็กมาตอนที่ซื้อตัวนี้นะ ซึ่งตัวนั้นมันเป็นกลิ่นที่แบบหอมมากแบบจริงๆมันไม่ใช่ไม่หอมนะ มันหอมมาก น่ารักมาก มันเหมือนน้ำหอม มันเหมือนแป้ง Johnson & Johnson ตัวหนึ่งเมื่อตอนเด็กๆอะตอนนี้ไม่มีขายแล้วอะมันจะเป็นขวดแบบเนี้ยทุกคน เนี่ยขวดแบบเนี้ยทรงเนี้ย มันหอมแบบกลิ่นนั้น คือเราชอบกลิ่นแป้งจอห์นสันอันนั้นมากเลย แล้วมันคล้ายๆ แล้วแบบเป็น feel แบบกุหลาบลิ้นจี่ที่ละมุนตุ้นละมุนแบบละมุนไม่ไหวอะคือถ้าผู้ชายได้กลิ่นคืออยากกอดอะเราเป็นผู้หญิงใครฉีดกลิ่นนี้เรายังอยากกอดเลยอะมันเป็น feel แบบน่ากอดน่าซุกอะมันสบายสบายใช้เมื่อไหร่ก็ได้ตอนไหนก็ได้สบายสบายแต่ตัวเนี้ยมันแบบ ของมันต้องมีและได้โปรดอย่า discon มันเลย แต่ก่อนเนี้ยมันมี rose หนึ่งของ mith ที่เราแบบรักมาก แต่ก็เสียใจมากก็คือ Lady Rose ดีมาก Lady Rose มันจะเป็นกลิ่นแบบ ทำได้ไงอะเอาดอกกุหลาบกับมะนาวมาบวกกัน แล้วมันอยู่ด้วยกันได้แล้วมันดีมาก แต่มัน discontinue ไปแล้วคราวนี้ Tian ซื้อ 10 ml มาใช่ไหมมันเหลือแบบอย่างเงี้ย ตอนนี้ยังนอนอยู่ที่เดิมนะ ไม่กล้าใช้มันเดี๋ยวมันหมด ล่าสุดไปเห็นว่าเขามีก้านไม้กลิ่น Lady Rose ก็อาจจะถอยมานะคะ เพราะว่าแบบ เราชอบมากแล้วมารู้ว่ามัน discontinue ว่าเราแบบเหมือนใจสลาย ใจผมสลายฮะมุงแบบนั้นเลยนะคะ ก็ หมดแล้วนะ ที่เราไปนะ ก็มีทั้งตอนที่ไปเนี่ยก็รู้สึกว่าทั้งสองแบรนด์อะคือพนักงานน่ารักมากนะคะ ยิ่งแบรนด์ mith เนี่ยนะ คนแบบมันรุมมาตุ้มมากทั้ง 2 ชั้นเลยทั้งชั้น 2 ชั้น 3 มันมี 2 เคาน์เตอร์เนาะเคาน์เตอร์ตรง Timberland ชั้น 3 กับเคาน์เตอร์ตรง Pomelo ชั้น 2 นะคะ แล้วก็ Ajmal อ่ะเขาจะอยู่ใกล้ๆกันอะถ้าคุณมา Ajmal คุณก็มา mith ได้ ถ้าคุณมา mith คุณก็มา Ajmal ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย คือดีดีทั้งสองแบรนด์นะคะ ทาง Ajmal ให้เราลองเยอะมาก แล้วก็มีอีกหลายตัวที่อยากได้แล้วขวดเขาสวยมากอยากได้หลายตัวแล้วราคาดีมากๆนะคะ Ajmal Perfume อ่ะคือแบบน้ำมันก็จะมีให้เลือกหลายราคาเนาะ ส่วนแบบ เขาเรียกอะไรแบบแอลกอฮอล์มันก็มีตั้งทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักพัน ซึ่งก็ไม่ได้แพงแบบพันก็จะแบบ1,500 1,800สูงสุดน่าจะ1,800เท่าที่ Tian เคยถามเขานะคะ มันก็จะบาไล่ตั้งแต่1,200 1,500 1,800อะไรเงี้ย อาจจะมีแพงกว่านั้นในลายที่เป็นไม้กฤษณาอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนน้ำมันก็หลากหลายราคาอย่างที่บอกไปนะคะ ส่วนแบรนด์ mith ก็แบบช่วงนี้เขามาแรงจริงๆนะ แล้วก็ตัวนี้มันก็ทำให้ Tian รู้สึกว่าโปรดอย่าเลิกผลิตเลยนะ <laughs> ฉันจะใช้มันไปเรื่อยๆ ฉันจะใช้มันจนกว่า อะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งบอกเลยว่ายากมากที่ Tian จะรู้สึกกับน้ำหอมแบบนี้นะ แต่ตัวแบบ Rose of Male Planet นี่คือแบบเอาใจไปเลย เอาใจไปเลยจ้า ล่าสุดที่เคยรู้สึกกับน้ำหอมมีแค่ Chanel All French นะคะ ของรุ่น Chanel Chance นะคะ รุ่นนั้นอะที่รู้สึกว่าแบบฉันจะใช้ไปจนกว่า <laughs> ชีวาจะหาไม่อะไรเงี้ย โอเค ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเหมือนเดิมนะคะ EP หน้าเราจะพาไปดมน้ำหอมที่ไหน หรือจะเอาน้ำหอมที่ไหนมาพูดคุยนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าอยากให้ Tian แบบว่าพูดถึงน้ำหอมตัวไหนอะไรเงี้ย จริงๆก็มีแบบในใจบ้างอยากที่อยากจะมารีวิว ถ้ามีตัวไหนที่อยากจะรีวิวหรือสนใจยังไงก็ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง หรืออยากให้ รีวิวตัวไหนยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันสนุกๆนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ